อย
สวัสดีครับผมกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์กับสามอาทิตย์ครับ
ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่ครับ
อยู่ที่เดิมเลยแล้วใครไปช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมไฟนี้
ครับ ก็มีเหนือพยัคฆ์พลายทองคำแล้วก็จิ๊กซอว์ฝรั่งใหญ่ๆในค่ายครับ
ครับอ่าพวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้าห้าสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่านะนีโร่เจอกันมาสองครั้งเป็นไงทั้งสองครั้ง
ครับ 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 แพ้ครั้งหนึ่งเสมอครั้งหนึ่งครับ
อืมนานยังประมาณ
ก็นานแล้วหลายปีแล้ว
อ๋อแล้ววันนี้มาเจอไฟที่สาม
สอง ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
เอาคืนนะต้องเอาคืน
ที่ไปแพ้เขาแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดครับ
อ๋อไปเบียดกันแล้วไปพลาดไปปลายนี่เหรอ
ครับ
อืมแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ครับ
วันนี้มั่นใจเลย
ครับผม
อืมทุกครั้งที่ต่อยตรงนั้นเวทประมาณร้อย
จำไม่ได้ครับแต่ไม่เกินร้อยสิบห้าครับเพราะนานแล้วครับ
อ๋อแต่วันนี้มันวันนั้นไม่ต้องไปคิดถึงแล้วนะ
ครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับผม
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
มาลดจุดเก้า
จุดเก้านี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับผม
และล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับดอกไม้ป่าครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกไปโดนอะไรวันนั้น
โดนศอกครับ
จังหวะพอดีเลยหล่นเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม ร้อยยี่สิบเอ็ดเหมือนกันครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับผม
แล้วมาเอาหลังจากเขาคืนด้วย
ครับ
ไฟนี้คิดว่ามั่นใจเลย
มั่นใจครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
เด็กสกลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
พอมาแจ้งเกิดนะเอาชนะนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม ครับผม
โชคดีครับ
ไป